ขนมเส้นยังห่อนอยู่เลย ตำแตงนะคะตำแตง ตอนตำก็ไม่ได้ให้สอนนะ สอนแต่เจ้า แคบหมูเจ้า ใส่ลงไปเลย ขอแม่กินแป๊บนึง หิว โอ้โห รสชาติแซ่บมากไม่ได้กินนานแล้ว ตำแตง เพื่อนต่อ แล้วมาลูกแล้วกัน ทำไมเอากิน ขอแม่ซอยก่อน ใส่น้ำขามจะล้ำนะคะตำแตง เผ็ดเผ็ดมาก แล้วก็หลบแป๊บนึง หมูเอาลูก รอไปกัน ลูกก็หิวแม่ก็หิว อืม เผ็ดได้สะใจมาก มา เฮ้ย เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ แวนสัน อืม เฮ้ยเผ็ด ไก่อบ นี่ละอ่อน ลูกๆกินไก่ อีแม่มัน กินขนมเส้นก็ตำ ตำแตง อืม เผ็ด